ถ้ากูเว้าเนาะพะยบุญมันก็สิไม่ถ้ากูเว้าอีหยัง
เว้าเว้าบ่ต้องเว้าพื้นเขาเนาะ
บ่บอกว่าเป็นไป
ยามถ้ากูเว้ามันก็จักเว้าหยังมันจมให้เฮานะพะยบุญ
บิ๊กซีซะบิ๊กซี
เออ
กำลังเลิกงานกำลังเลิกงานครับ
เฮ้ยทางไหนมันก็สิเข้า
งามเลย ตึกนี้งามงามเลยได้มาก
สิเข้าร้าน
กำลังสิไปหน้าร้านบรรยากาศฝนกำลังสิตก
อันนี้ก็ซอยกำนันแม่น
ซอยมันแมน
แล่นเข้าร้านนี่ฝนก็ตกเพราะฝนฟ้าวก็ฟ้าวสิไปส่งของอ่า
พูดไปชลบุรี
ไปชลบุรี
เราดีแล้วเพราะฉะนั้นมันถือหลอกคนแล้วถามหน้า
ก็สิไปพากันไปสะพานตากสินเพื่อสิข้ามสะพานตากสินได้รถก็ติดติดคือมันหยังเป็นหยังข้ามจักสะพานเด้อพะยบุญนี่ข้ามนี่สองสามสะพาน
เออสามอันนี้สะพานกำนันแมนมุมปูกำนันแมน
โอ้โหอันนี้เขาเอิ้นว่ากำนันแม่น
แมน
แต่กี้เราชื่อแม่น
ฝนตกข้างหน้า
โอ้ตกฟังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ตกพุ่นพุ่นพุ่น
ลำดับมาเข้ากรุงเทพเด็กเทพเด็กเทพ
บ่คันเราบ่ฟ้าวมามันสิตกหามเราบ่ว่างั้น
เออเด็กนอกเด็กนอกเข้าเทพเด็กบ้านนอกเข้ากรุงเทพอ๋อเริ่มมาแล้ว
ป๊าดรถรถก็เริ่มติดแล้วบัดนี้
แม่ติดไปบ่ได้เลยต้องติดเครื่องจึงไปได้รถจึงติดเครื่องจึงไปได้ครับ
มาแล้วฝนมาแล้วจากว่านี
เออ้ รถติดเครื่องมาอยู่
เดี๋ยวเขาเริ่มแล้ว
ขอ
ใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
มีเจ้าหา
เตรียมตัวใส่เสื้อกันหนาวเสื้อเสื้อกันฝนก็มาใส่กันเมื่อมันนั่นใส่งามมากที่สุดโอ้มันรับตาครับเลยบักฮาน่ะ
ไปไกลหรอก
เออมาแล้วพูดมาเด้อมนมนไปยางเอา
โอ้ พอฝนมันเท่านี้ฝนมัน
นี่เอาปุ่นขนาด
เขาเรียนหาฝน
แล่นหาฝนรวดแล่นหาน้ำเปล่าต้อง
ฝนเริ่มตกแล้วฝนเริ่มตกแล้ว
แล่นหาน้ำเปล่า
ป๊าด
มาแล้วครับ
มาแห้งแล้วบัดนี้
มาเนี่ยมือเด้อมอไซค์เอ้ยอย่าไปขับสิ่งไร
คอยไปคอยมาเด้อทุกๆคนเด้อ
ตัวดี ตัวดีแล้วดีแล้ว
นี่แหละเขาอยู่
มาแห้งแล้วบัดนี้
มาแล้ว
เขาบ่รีบ
กำลังสิเข้ากรุงเทพฝนตกแห้งครับพี่น้อง
มนแล้วนั่นมน มนมนพยางเด้อช่วยข้างหลังมนพยางแล้วเด้อ
มาแห้งแล้ว
มันหมดแล้วบ่หมดแล้ว
มนแล้วมันมนแล้วเส้นลูกนี่ตาย
โอ้หายแม่งวะ
นะ
ไปยางล่างดีอยู่ดอกพี่
อ้าว ล้างยังดีหอมล้างแล้วเสียลม
นี่แหละเจ้าว่าให้ไปเอาเสียให้เพิ่นก็บ่ไปเอา
นี่หลบแนมหนาลูกมันจอดปะห้านี่นะ
ไม่ไปเอาเสื้อกันฝนก็หลง
น้องลืมเขาว่าจะหมดฝนแล้วเนาะ
เจ้าล่ะเป็นผู้บอกข้อยเองว่าเสื้อกันฝนอยู่รถคันพุ่นเด้อเพิ่น
เออ เออ
จักแล้วก็หมดคือพ่อใหญ่บุญว่ามันบ่เป็นตาตกก็ตกเว้ย
เดี๋ยวกันฝน เออ ผมก็ บอกเขาออกมาเนาะเขาหูเนาะ
มันบ่คือมันบ่เป็นตาตกอีหลีแหละมันแจ้งมันหนาวหนาวเย็นเย็น
เออ มันแจ้ง ลมเขาว่าฝนไม่จะตกฝนจะตก หมดแล้ว ตกตรงนี้แหละ ล่าง หยุดแล้ว ดูโป้งว่อง โป้งว่องมาแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้วมันว่า มันบอกกันเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
ฝนก็ตกตก
มา
ว่ามันสิหมดก็บ่หมด
มันเข้าไปคือเก่าแล้ว มันเข้าไปคือเก่าแล้วเดี๋ยว
ว่ามันสิหมดก็บ่หมด
ยังเขาว่าจะบดแล้วเนาะ
ข้อยก็ว่าคือเจ้าล่ะ ถ้าซั้นข้อยก็บอกเจ้าไปเอาละ
ผมพอดีคนบอกพริก คนบอกตัว ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไว้ซ้ำลืม
กำลังเข้ากรุงเทพกำลังเข้ากรุงเทพฝนก็ตกแห้งครับพี่น้อง
ย่างออกไปไปลกแต่หญ้า
แต่ว่า
ป้องปาย
ปุ๋ยเจ้าคือหลายสีแท้วะ
สองสี สีเหลืองกับสี
สีเหลืองสีเขียว
เออสีเหลือง
ใส่สีหยังแหน่ซั้น
ใส่สีเหลืองก็ได้ใส่สีเขียวก็ได้แต่จะใส่หลาย
เร่งดอกบ่หรือจั่งใด
เร่งดอกเร่งใบ เร่งชุยาง ก็โดนแล้วเดียวกัน ว่าบุหรี่เจ๊
เก้าปีซ้อนสบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี การันตีดีจริงๆค่ะ พี่ฉันมีเรื่องอยากระบายอ่ะคือว่า ว่ายังไงระบายออกมาสิ คือมันไม่ออกอะพี่ ระบายออกมาเลย วันนี้การระบายเป็นเรื่องที่ต้องหนักใจการระบายตรามิลออฟแมกนีเซียซีมีขวดสีส้มเป็นยาระบายบรรเทาอาการท้องผูกผลิตในไทยมีตัวยาสำคัญแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์จากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยใช้วัตถุดิบจากน้ำทะเลธรรมชาติที่ผ่านการสกัด
โอ้โห
ไปไกลคันไปไกลไกลเจ้าคันน้อยไปไปอยู่มันจะบ่อันตรายเจ้า
ไกลๆเขาหน่อย
เออมันจะบ่อันตราย
รถไฟรถไฟรถไฟครับพี่น้องรถไฟ
เพราะว่าล้อจักมันสิไปแตกยามใดแม่นบ่ล่ะ
รถไฟไปแล้ว
แมนแมนรถไฟ
เออ
รถไฟฟ้าครับ
เขาเรียกร้อง
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
มันเป็นรถไฟต้องเอาน้ำรถ
ใส่เย็นเลยค่ะ
รถไฟนั้นต้องใช้ฟืนรถไฟแล่นในดิน นี่รถไฟแล่นเทิงฟ้า ตึงตกใหม่
เบิ่งติล่ะฝนตกหั้นน่ะ
สามโมงสามโมง
ฝนตกแห้งครับ
ไปแล้วผู้เอ้ย สามตัวก็ได้หกตัวก็ดี
แม่นฝนตกได้
เอา สี่ตู้นะกาแฟครับ ส่งมันสู่เสา ได้สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพัน ผมอยู่สี่จะเข้าสี่ปีแล้ว
รถ
เออ